เป็นเพลงเอ่อ เอ่อเหมือนกับว่า บรรพบุรุษเราสอนมา โอ้เปอาโกโยวิเซเธอลุยเชอทงนอพี่ล้อพลาเลย โอ้สามาคีสามาคีจาโลเวนอทอไทยสากูกาดี โอ้นอทอไทยสากูกาดีโลเออรวยเปอมาเอสโม โอ้ปุกะตอกทาเจอตัวโยปุกะเอกกูกาดีโอ
บาเลย บ้านที่มาไว้ไปดีไว้
โอ้จูนอพือโทพือโทดาเวไซลาเอเลเอเลดาเว โอ้ปุกะเอกชกีเลด้วยโอ้อามานีสาจาลุลอสามาคี เดี๋ยวแปลแปลเนาะ เพราะว่า เกิดมาคนเราเกิดมาทุกคนก็ต้องอาศัย พระแม่ธรณีทุกคน พระแม่ธรณีหล่อเลี้ยงพวกเราถึงแม้ว่าคนเราคิดไม่เหมือนกันเนาะ มีความรู้ไม่เหมือนกันความรักไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าเราสามารถร่วมกันได้ แล้วก็เราทำตามบทบัญญัติของบรรพบุรุษเรา ที่เราถูกเลี้ยงมาถูกสอนมา โดยพระพุทธเจ้า ตรัสรู้แล้วก็ทิ้งไว้ในแผ่นดินแห่งนี้แล้วก็ทุกคนต้องอาศัยต้องใช้ทรัพยากรให้เป็นประโยชน์ แล้วก็อยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนและมีความสุขถึงจะยากจนก็ สบายใจมีความสุขค่ะเพลงนี้ความหมายนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปต่อ